อ่าสวัสดีค่ะอ่ะวันนี้มาพบกับ Lady เหมือนเดิมเนาะอ่ะ ถ้าได้ยินชื่อ Lady นี่ก็คือต้องพาเล่นบาคาร่าแน่นอนจ้าอ่ะวันนี้เรามาแบบไม่ใช้สูตรกันเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาพาแบบว่า สุ่มดวงกันไปเลยแต่เช้าอ่ะเนาะมาดูกันว่าวันนี้จะบวกกันกี่บาทเอาไปเลยวันนี้ขอเล่นเป็นห้องเซ็กซี่เนาะอ่ะ ไปดูสาวๆห้องนี้เขาสิว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เว็บที่ Lady Lady เล่นเนาะก็จะเป็นเว็บฟันแปดแปด วี ไอ พี Group เนาะอะถ้าเข้าไปฟันแปดแปดเขาก็จะมีให้สมัครในนั้นเลยอะแล้วก็พอสมัครเสร็จแล้วอะก็อย่าลืม add ไลน์เขาไปเนาะจะได้แบบพูดคุยกับเขาแบบว่าให้ไม่งงว่าแบบต้องทำยังไงต่อดีเนาะอะวันนี้ Lady ขอเล่นเป็นห้องที่สามแล้วกันเนาะอะไป สาวหมวยหมวย
Place your bet, please.
อะมาดูกันรอบนี้ ไพ่มันออกมาเป็น player มาสาม banker ตัดมา เรามาดูรอบนี้กันก่อน แต่ส่วนตัวเลดี้มันน่าว่าจะออก
No more bet.
banker นะ น้องมารอดูกันดีกว่าเนาะอ่ะเปิดมาจ้าแม่คนงาม อุ๊ยเขามีลายสักด้วยอะเพิ่งเห็น อืม ดูซิอ่ะ banker ปอกแปด เอ้าไม่ใช่สิ
Banker has six, player has eight, player win.
player โอ้ยดู ผิดฝั่งดี อ่ะ เป็นไง ดูผิดจ้าอ่ะเลดี้ทายผิดไปแล้วรอบดึงเนาะอ่ะมันออกเป็น banker player ต่อไปเป็นอะไรดีอะอ่ะงั้นไม้แรกขอเป็น banker ห้าร้อยบาทก่อนเนาะอ่ะไปเลยจ้าแล้วก็มานั่งรอลุ้นไพ่กันดูซิว่าแม่คนสวยคนนี้เขาจะแจกไพ่ให้เราดีหรือเปล่า
Place your bet, please.
อ่ะ อืมอันนี้ก็น่าดูไทยๆอยู่เด้อ ออกสายฝอนนิด มาจ้ารีบเปิดได้แล้วจ้า
No more bet.
อย่าลำนะจ้าอ่ะเปิดจ้า โอเคจ้า อ่ะเปิดมาจ้าลุ้นจ้าลุ้นรอไม่ไหวแล้วอืม ห้าไปสี่ใบหลังอะ ปอกเก้าเกทับเขาไปหน่อยดีอื ม
Banker has zero, player has eight, player win.
อ่ะหมายแรก ไม่เป็นไร player มันออกมาสองรอบแล้ว เอายังไงต่อดี เออรอบนี้ขอเป็นอ่ะตามไป player แล้วกันแต่คราวนี้ ขอทบเนาะ
Place your bet, please.
แบบว่าเอากำไรคืนหน่อยอะ player ไปเลยพันหนึ่งรอบนี้ ใครที่แบบเอออยากเล่นตามหรืออะไรอย่างงี้แบบเออเล่นตามไม่ไหวนะแต่แบบ พันสองพันเล่นไม่ไหวหรอกแบบก็จะแบบบอกนะว่าเล่นได้จ้าห้าสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยเล่นหลักร้อยหลักสิบก็ได้จ้าเนาะอะ
No more bet.
มาจะมารอลุ้นไพ่กับแม่คนสวยคนนี้กัน เปิดได้แล้วจ้าลำจริงๆอืมปอกเก้าให้ดูดีฝั่งนั้นอ่ะอืมปอกแปดไปดิอืมพอแล้วจ้ะอ่ะ ได้ทุนคืนมา
Banker has four, player has eight, player win.
แล้วจ้ะอ่ะไม้นี้เนาะ ได้กำไรมาอีกด้วยอ่ะ ต่อไป อ่ะ ขอย้ำ player ไปอีกสักรอบหนึ่ง หนึ่งพัน บาท อ่ะ อยากลงแล้วจ้า รีบๆให้ลงหน่อยจ้า มา
Place your bet, please.
รอบนี้เป็น player ไปเลย ใครว่า banker ก็ช่างเขา แต่มันออกมาแล้วอะ player ต้องสามอันแล้วอะ อยากตาม player อีกอะ อาจารย์ น่ารักอยู่นะคนนี้ ก็ดูให้โชคดีนะ แม่สาวผมหยิก หยิกจริงหรือเปล่า พูด สิ
No more bet.
มา มาลุ้นไพ่กัน เปิดมาจ้า อืม เจ็ดแต้มแล้วใบหลังขอสองสิ อืม อ่ะ ห้าแต้มมาแล้วจ้ะ อืม ดูสิอ่ะ ห้าแต้มก็พอแล้วมั้งพี่ อ่ะ อุ๊ย
Banker has nine.
แรงนะอันเนี้ย
Player has one.
แรงมากเลยนะ
Banker win.
อ่ะ ไม่เป็นไร อยู่ดีๆออก player มาสามแล้วตัด banker อย่างนี้ รอบต่อไปเราขอตามทุนคืนนิดหนึ่งเนาะ อ่ะ ไปจ้า อ่ะ อยากลงแล้วจ้า เอาหันไปคุยกับแม่ซื้ออีกแล้ว ไปทำไมหันไปทำไมหันมาเดี๋ยวนี้ อยากลงไพ่แล้วจ้า อ่ะ มา รีบๆจ้ะ โอเคค่ะ อ่ะ โอเค กว่าจะได้ลง แล้วจ้ารอแม่คนงามเขาคุยกับแม่ซื้อข้างหลังอยู่หรือเปล่า
Place your bet, please.
รอบนี้ กลัวเหลือเกิน แต่เราจะขอลงเป็น banker อ่ะ พันห้าร้อยบาทไปรอบนี้ เนาะ เราตามทุนคืนแบบไม่ต้องทบเยอะอะไรมากมาย เขามีกลุ่มนำเล่นเนาะ อ่ะ ก็
No more bet.
ไลน์เดียวกับที่จะ add ไปพูดคุยกับเขาก็คือ lady หนึ่งหกแปดแปด เนาะ อย่าลืม add ข้างหน้านะ อ่ะ มาดูกันว่ารอบนี้เขาจะออกอะไร อืม แวบมาแล้วจ้า ใบหลังเขาสี่ไปดี อืม ปอกเก้าโชว์ไปดี สี่เหมือนกันดี อืม ขอบเข้ามัน ขอบเข้า ขอบเข้าดี อืม สุดยอดจ้า เอาห้า แต้มอยู่อ่ะ
Banker has five.
ได้คืนมาแล้ว จ้าไม้นี้
Player has zero.
อ่ะ เรามารอดูลุ้นต่อไป
Banker win.
อ่ะ รอบนี้คิดว่า player มันจะมาไหม มัน banker มาสอง player มันจะตัดไหม เออ แต่ lady คิดว่ามันน่าจะออกเป็น banker นะคืออันนี้ใช้แบบสมองคิดล้วนๆเลยเนี่ย
Place your bet, please.
อ่ะ รอบนี้ขอเป็น banker ไปอีก พันห้าร้อย บาทเนาะ อ่ะ พันห้าร้อย บาทไปเลย banker อ่ะ เราได้เราไม่ค่อยทบนะ แต่พอเสียปุ๊บคืออยากทบไง อยากทบให้มันได้คืนเนาะ อ่ะ มารอดูกันสิว่า ไพ่มันจะออกเป็นยังไง
No more bet.
banker ต้องมาแล้วจ้า banker ต้องมาจ้า อ่ะ เปิดมาจ้า เอาขอดูหน่อยสิ ใบหลังเขาสองไปสิ อืม เขาก็ให้สี่แต้มดี อ่ะ ขอบเข้าเขาไป ขอบเข้าไปดิ อืม หกแต้มดี อื ม อ่ะ เป็นไง
Banker has zero, player has six, player win.
อ่ะ ไม่เป็นไร สุดท้ายมันตัดจริงๆเนาะ อ่ะ คิดว่ามันจะออก banker อ่ะ มารอดูกันรอบนี้มันจะออกอะไร อืม มันออก banker มาสอง แล้วเป็นคู่ตัดด้วย player เอายังไงต่อไปดีนะ
Place your bet, please.
player ไหมอ่ะ รอบนี้ขอเป็น player สองพันไปเลยตามคืนจากเมื่อกี้ที่เสียพันห้าไปก่อนอะไปจ้ะรอบนี้ player สองพันไปเลย ห้องเซ็กซี่มันแบบว่า ที่ชอบเล่นห้องนี้มัน คือมันเวลามันเร็วอะเวลาเราแบบพูดอะไรไปแบบเยอะๆอย่างเงี้ย บางทีก็ลงไม่ทันนะ
No more bet.
อะแต่ถ้าแบบอย่างตัวเลดี้ถ้าเล่น เอส เอ อย่างเงี้ยคือต้องแบบมานั่งรอเขาแบบนั่งทำตาหวานปริบๆโอ้ยมาลุ้นไพ่กันดีกว่าจ้า อืม ใบหลังสองดี หนึ่งแต้มไป อืม เอาสิ ขอบเข้าดี ได้จ้ะอะ player ได้มาอีก
Banker has six, player has seven, player win.
แล้วอะ เราได้ มาสี่หมื่นแล้วอะเดี๋ยวรอ รอเงินเขารีก่อนเนาะตรงนี้ อยากเห็นยอดเงินแล้วจ้า เร็วๆหน่อยจ้า อะ เดี๋ยวจะเล่นอีกสักสองไม้เนาะอะ
Place your bet, please.
มา รอบนี้มันจะออกเป็นอะไร player มันชอบมาสามเหลือเกินเนาะ แต่ banker ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะ รอบนี้ขอเป็น player สองพันไปเลยจ้ะ อ่ะ มารอดูไพ่กันนะ ว่ามันจะแบบเป็น player สาม
No more bet.
สามแบบว่าที่มันออกมาหรือเปล่า แล้วมันก็ตัด banker เนาะ อ่ะ มารอดูกัน เปิดได้แล้วจ้า เอามาจับเปิดจ้ะเปิดจ้ะ อืม ใบหลังขอสักเจ็ด เจ็ดหน่อย อืม เยอะไป ใบหลังอะ แรงนะอันเนี้ย banker อะ
Banker has eight, player has one, banker win.
แรงนะตัดขนาดเนี้ย อ่ะ แรงจริงจ้า สองพันนี้หายไปกับตา อ่ะ มาตามกันต่อรอบนี้ อืม
Place your bet, please.
banker ไหม รอบนี้ตาม banker ไหม banker แม่งออก อ่ะ ตาม banker ไป สองพัน เอาคืนมาก่อนเมื่อกี้นี้ เราได้เราไม่ทบแต่เวลาเสียเราทบ แต่เราก็ได้กลับคืนมาเหมือนเดิมเนาะ อ่ะ ใครที่ดูเลดี้อยู่บ่อยๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะ จ๊ะอ่ะ
No more bet.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์วิดีโอเวลาไลฟ์สดเนาะ อย่าลืมไลค์เพจให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันสิ อืม สี่ไปดิ อืม ปอกเก้าโชว์เขาดี อืม อ่ะดูผิดไป
Banker has four, player has eight, player win.
สองไม้แล้วนะจ๊ะ เอายังไงดี รอบนี้ อ่ะ สองไม้คงไม่จบแน่ๆ อ่ะ มาใหม่รอบนี้มันน่าจะออกเป็นปิงปองหรือเปล่า อ่ะ มันเป็น banker กับ player มาแหละ รอบนี้ขอย้ำ banker ไป อีกสองพันไปเลย
Place your bet, please.
อ่ะ ย้ำ banker ไปก่อน สองพัน รอบนี้ ไม่ได้สองไม้สุดท้ายจริงๆนะเนี่ย ตามคืนก่อนตามคืนสุดดี มาจะมารอรุนไพ่กัน ตืด สามสองหนึ่งเปิดได้แล้ว จ้าแม่สาวคนนี้ชอบขยิบตาจริง
No more bet.
แต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่หรือเปล่าเนี่ย เฉดดง shading highlight มาเต็มเวอร์ เปิดมาจ้า อืม บอดดี อืม ปอกเก้าโชว์เข้าไปดี อืม ขอบเข้าไปฝั่งนู้นนะขอบดี อ่ะ มาดูซิ ห้า หก เจ็ด แปด อืม อ่ะ ได้กลับคืนมาแล้ว
Banker has eight.
ไม่มากก็น้อยอ่ะ
Player has two.
มารอดูกันเนาะ
Banker win.
ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ แต่เราต้องตามคืนแน่นอนรอบนี้ อ่ะ มันออกมาเป็นแบบปิงปองเนาะ อ่ะ ก็ยัง ไปที่ player เนาะ ถ้ามันจะปิงปองเมื่อกี้ banker แล้วก็อ่ะ เราต่อไปเป็น player มาในรอบนี้สองพัน
Place your bet, please.
บาท อ่ะ โอ้ยเงินก็รีให้เห็นเร็วๆหน่อยเนาะ อ่ะ เป็นสามหมื่นแปดแล้วเนาะกับที่เราลงไป โอเค วันนี้เราจะให้ได้สักแบบว่า เพิ่มอีกสักพันสองพันแบบกินค่าขนมกรุบๆเนาะ อ่ะ ไป มารอลุ้นจ้า เล่นห้องนี้คือแบบไม่น่า เบื่อนะ
No more bet.
คือเขาแบบยุกยิกตลอดเวลาและยิ้มหวานให้ตลอด มาจ้า เปิดได้แล้วจ้า อืม เอาสิใบหลังปอกเก้าไปเลย อืม อืม มาจั่วมา เก้าหลังดี อืม สุด ยอด แปดหลังยังดีอะ
Banker has four. Player has eight.
ได้น้อยแต่ ก็ได้นะจ๊ะอะ
Player win.
มาบวกมาอีกแล้ว อ่ะสำหรับใครที่สนใจเนาะอยากจะเล่นเว็บเดียวกับ Lady เนาะสมัครเข้าไปเลย ฟัน แปดแปด วี ไอ พี กรุ๊ป
Place your bet, please.
ดอทคอม เนี่ยอ่ะคือหาใน Google แล้วคือเจอเลยเว็บเขาดีจริงเนาะอ่ะเล่นตาม Lady แล้วก็ พอสมัครเสร็จแล้วก็แอดไลน์เข้าไปได้เลยเนาะเขียวๆเห็นไหมจ้ามุมข้างล่างขวามืออ่ะ เขาจะเปลี่ยนตัวพอดีเลยเนาะอ่ะเราก็ไปกันก่อนแล้วนะคะ Lady ไปก่อนเนาะสวัสดีจ้า
No more bet.